ชื่อสุรวุฒิเอี่ยวสกุลครับชื่อเล่นชื่อครูโจ๊กนะครับแล้วก็คนในภูเก็ตแม้กระทั่งเด็กๆก็จะเรียกผมว่าครูโจ๊กนะครับปัจจุบันสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับอยู่โรงเรียนบ้านฉลองนะครับในชั้นป.2 ป.4 ป.5 ครับ โรงเรียนบ้านฉลองเป็นโรงเรียนจัดการเรียนร่วมนะครับนั่นหมายความว่าโรงเรียนเราจะมีเด็กพิเศษอยู่เยอะนะครับทำให้การจัดการสอนของโรงเรียนเองเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยความหลากหลายมากๆครับคุณครูจำเป็นต้องเอากระบวนการเรียนรู้มาเชื่อมโยงให้กับเด็กกลุ่มนี้เข้ามาในระบบให้ได้นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตัวคอนเทนต์เนื้อหาก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็คือสร้างความมีตัวตนให้เด็กด้วยกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับให้เด็กส่วนนี้เขาได้มีโอกาสที่จะบอกกับคนอื่นว่าเขาอาจจะเรียนไม่ได้นะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ในสังคมทำอะไรได้บ้างพวกนี้ครับ บริบทของการจัดการการสอนนะครับตอนเช้าไปตอนแรกเนี่ยก็คุยกับเด็กๆก่อนนะครับพูดถึงสภาพทั่วไปนะครับแล้วก็ชวนเด็กคุยนะครับให้เห็นความสำคัญของสิ่งที่เรากำลังจะเรียนนะครับวิธีการมันหลากหลายมากแต่เนื่องด้วยข้อจำกัดที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าจะมีเด็กพิเศษอยู่ด้วยเด็กที่เรียนอ่อนอยู่ด้วย ดังนั้นวิธีการก็คือว่าเราเวลาเราชวนเด็กมานั่งเป็นวงกลมวงใหญ่อะครับเด็กที่แบบเดียวกันนะเขาจะนั่งใกล้กันหมดดังนั้นวิธีการของเราก็คือเราให้เขานับเพื่อจะแยกเด็กกลุ่มนี้ออก จะได้กระจายเด็กที่เรียนเก่งเด็กพิเศษกับเด็กเรียนอ่อนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับเพื่อให้เขามีโอกาสได้ที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับเอานั่งลง เมื่อกี้พักมาใช่ไหมครับลูกเมื่อกี้ไปพักไปทานขนมกันมาแล้วใช่ไหม เหลือเงินคนละกี่บาทวันนี้20 บาท เดี๋ยวภูได้มากี่บาทครับ50 บาทซื้อขนมแล้วเหลือกี่บาท23 บาทโต้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ10 บาทมากี่บาทลูก40 บาทซื้ออะไรไปบ้างอะลูกซื้อไปเยอะนั่นน่ะ ซื้อลาบน้องการเงินมากี่บาทลูก20 บาทเหลือกี่บาทคะ เหลือ10 บาทนะครับทีนี้อย่างนี้ลูกวันนี้ที่เรามาเรียนนะครับเดี๋ยวจะมาเรียนเรื่องเงินนะครับแต่ก่อนจะเรียนเราทบทวนกันก่อนเรื่องการ แลกเงิน สมมุติว่าอันนี้คือแบงค์ ธนบัตรใบละ50 บาทถ้าคุณครูจะต้องแลกเงินนะครับ ด้วยเหรียญ10 บาทต้องใช้กี่เหรียญลูก ถ้าคุณครูอยากแลกด้วยการที่มีธนบัตรใบละ20 บาทอยู่ด้วยต้องแลกยังไง20 บาท2ใบ เหรียญ10 1เหรียญ ถ้าอยากมีทั้งแบงค์20มีทั้งเหรียญ5ล่ะครับ เอาใครดีโต้เอาไงครับ22ใบ เหรียญ5 2เหรียญมีใครต่างจากโต้มั่ง21ใบ เหรียญ12เหรียญ เหรียญ5 2เหรียญเยี่ยมมากครับ ทีนี้เดี๋ยวหนูมานั่งข้างหน้าครับ รวมมาข้างหน้า นั่งเป็นวงกลมเลย ตอนนี้สมาชิกในวงใหญ่ทั้งหมดกี่คนครับ27พอเพิ่มน้องเข้ามาด้วย1คนใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณครูอยากแบ่งพวกเราทั้งหมดเนี่ยให้ได้6กลุ่มจะต้องแบ่งกลุ่มละกี่คน
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30
6 6 4
24
24เพิ่มเหลือกี่คน
3
อีก3คนก็ไปเพิ่มในกลุ่มทีนี้อย่างนี้จะแบ่งยังไงดี นับเท่าไหร่ครับ นับอะไรนะ5หรือ6เพราะเมื่อกี้แบ่ง6กลุ่ม6อ้าวเริ่มนับ1นับ6นะครับ
4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3
โอเคทั้งหมดตอนนี้ได้กี่กลุ่มนะ6 กลุ่มโอเคกลุ่มที่1กลุ่มที่1นั่งนี่
6 กลุ่ม
กลุ่ม2นั่งนี่
กลุ่ม3
กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6เอาด่วนเลย เดี๋ยวนะครับอย่างนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเล่นเกม ด้วยการหาค่าของเงินคุณครูจะให้อุปกรณ์ไปนะครับอันที่หนึ่งเลยคือกระดาษ ฟลิปชาร์ตกลุ่มละ1แผ่น2คือ นะครับแล้วก็3วันนี้คุณครูให้เงินไปด้วยเป็นกระเป๋า นะครับ แต่อย่างนี้เดี๋ยวมารับอุปกรณ์พวกนี้ไปก่อนครับส่งตัวแทนมากลุ่มละ1คน ทีนี้ครับกลุ่มที่ได้ไปแล้วลูกลองเปิดในกระเป๋าตังค์ดูซิว่ามีอะไรอยู่บ้าง กลุ่มไหนหาคำตอบได้ก่อนว่าในกระเป๋ามีเงินกี่บาท ยกมือขึ้นเลยครับเดี๋ยวกลุ่มที่เสร็จก่อนเพื่อนนะครับเสร็จที่หนึ่งเลยแล้วคำตอบถูกจะได้เหรียญสะสมไป เรื่อยๆนะครับช่วยกันคิดช่วยกันคิด ได้กี่บาทครับ ใช่เหรอ 1,000 เหรอ50กับ50 1,000 เหรอ บอกเทคนิคนะครับลูก แบงค์พันกี่ใบ
13 ใบ
13 หรือ 15 ลองนับดูซิแบงค์พันใครไม่ได้15มั้งครับลูก15 ใบแบงค์พัน15 ใบกี่บาทครับ 10,000 แบงค์500กี่ใบ10 ใบ10 ใบเท่าไหร่ 5,000 5,000 บวกกัน 15,000 เป็น 20,000 บาทเหรียญ50 สตางค์5 เหรียญได้กี่บาทลูก50 สตางค์5 เหรียญได้กี่บาทครับ
50 สตางค์
2 บาท 5 2 บาท 50 สตางค์ รวมได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่รวมได้เท่าไหร่ 23,063 บาท 75 สตางค์นะครับทีนี้วิธีการอย่างนี้ครับลูกเดี๋ยวคุณครูจะมีโจทย์ให้ นะครับจะมีโจทย์ให้อยู่ในนี้ครับ10 ข้อ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเลือกทีละข้อ พอเลือกขึ้นมาปั๊บเช่นข้อแรกครูบอกว่า 2,000 บาทวิธีการของหนูต้องทำยังไงเอ่ย เอาเงินมาติดให้ได้ 2,000 บาทโอเคไหม อ้าวทีนี้คลี่กระดาษเลยครับคลี่กระดาษเลยลูก กลุ่มที่เสร็จก่อนนะครับจะได้เหรียญสะสมไป เรื่อยๆนะครับอ้าวทีนี้เมื่อกี้โต้ช่วยครูเยอะที่สุดเลยในการช่วยคิดเงินว่าในกระเป๋าพวกเรามีกี่บาทให้โต้เลือกข้อกันครับว่าโต้จะเอาข้อไหน
เอาข้อ
ข้อ 10ยากง่ายมันคละกันอยู่นะครูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เตรียมตัวนะครับ 1 2 3ครับ เสร็จแล้ว 2,547 โอเค กลุ่มตอนนี้กลุ่มโต้เสร็จก่อนกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่ 5 ให้ช่วยดูก่อนว่าถูกต้องไหมพวกเราช่วยตรวจคำตอบยืนกลุ่มที่ 3 โชว์เพื่อนดูหน่อย4 4 4โทษทีไม่ใช่3เพื่อนช่วยตรวจสอบคุณครูหน่อยครับว่าได้ตรงกันไหมครับ ของโต้ประกอบด้วยอะไรบ้างลูกลองดูสิครับ ใบ ธนบัตรใบละ 1,000 กี่ใบ500 กี่ใบครับ20แล้วก็เหรียญ5กับเหรียญบาทใช่ไหมครับ อ้าวทีนี้นะครับกลุ่มเมย์ก็แตกต่างจากเพื่อนช่วยดูหน่อยเมย์ยกขึ้นให้เพื่อนดูหน่อยครับช่วยตรวจสอบหน่อยว่าของเพื่อน2กลุ่มแตกต่างกันยังไงเอ่ย แบงค์ร้อย5ใบ แบงค์ร้อย5ใบของเพื่อนตรงนี้ครับแทนกับอะไรของเพื่อนในกลุ่มนู้น แบงค์500 1ใบใช่ไม่ใช่ นะครับนี่ก็เป็นการแลกเงินได้นะสมมุติถ้าเกิดว่าหนูมีแบบนี้ไม่เท่ากันแต่ให้มีมูลค่าเท่ากันได้โอเคนั่งลงครับขอบคุณมาก แสดงว่าเหรียญแรกให้ใครเอ่ย ให้กลุ่มที่ เท่าไหร่ครับ3หรือ4 3หรือ4กลุ่มที่3ครูให้กลุ่มของเมย์อีกหนึ่งกลุ่มได้ไหมครับกลุ่มที่6กลุ่มที่5ใช่ไหมลูก เพราะว่า แตกต่างกันเยี่ยมมาก กลุ่มที่5ช่วยเลือกข้อหนึ่งลูก ข้อไหนก็ได้ ข้อที่5พร้อมยัง พร้อมยัง 1 2กลุ่มที่6กลุ่มที่5เสร็จแล้วเสร็จแล้วกลุ่มของแพตตี้โชว์หน่อยครับกลุ่มของแพตตี้กลุ่มที่6นะครับ ตรงนี้ดูนะครับเด็กๆตรงนี้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างลูก600กับ3บาทของแพตตี้ แบงค์500 100แล้วก็ เหรียญ3บาทใครแตกต่างจากเพื่อนบ้าง ไม่มีนะไม่มีแสดงว่ากลุ่มแพตตี้กลุ่มที่6ได้ไป1เหรียญอ้าว พอยังพอแล้วล่ะ อ้าวเก็บเงินใส่กระเป๋าครับ เก็บเงินใส่กระเป๋าครับ อ้าวเดี๋ยวทีนี้หนูนั่งเป็นกลมๆเลยครับกลมวงใหญ่เลย ลองย้อนกลับไปดูหน่อยสิครับเด็กๆเมื่อกี้กลุ่มไหนได้คะแนนสูงที่สุดลูก กลุ่มที่6ไหนสมาชิกกลุ่มที่6ยกมือให้ครูดูหน่อย โอเคหนูทำยังไงครับที่หนูทำให้คะแนนตัวเองได้เยอะที่สุดเนี่ยครับ หนูบอกเทคนิคเพื่อนหน่อยเมื่อกี้หนูทำยังไง
ทากาวใส่ในกระดาษ
ทากาวใส่ในกระดาษไว้ก่อนแล้วครับแล้วก็
แล้วก็ เอาตังไว้ แล้วก็ให้ครูเปิดแล้วก็ เอาติดครับ
คือพอว่าทากาวเสร็จพอเปิดโจทย์ปั๊บก็ติดเลยแล้วหนูมีการแบ่งไหมครับว่าใครถือเงินแบงค์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่
มีไหมครับไม่ได้มีแล้วคำตอบที่ติดได้เร็วนี่เพราะอะไรเอ่ย
ช่วยกันเอง
ช่วยกันเองเลยอะครับ ทีนี้ลองดูอีกอันหนึ่งนะครับกลุ่มที่ได้คะแนนน้อยที่สุดน้อยที่สุดสิเนาะกลุ่มที่เท่าไหร่ลูกเมื่อกี้กลุ่มเท่าไหร่
ที่สอง
เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นลูกอะไรล่ะคิดว่าปัญหาเกิดจากอะไร
ไม่มีความสามัคคีครับ
ไม่มีความสามัคคียังไงอะลูก
ไม่มีการวางแผน
ไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าครับยังไงครับ
หนู ให้เพื่อนแบ่งกับเพื่อนค่ะว่าให้ใครทำอะไร ให้เหนียว ติดกาว เอากาวติดกับเงินค่ะแล้วก็อยู่กับซอยของ ป้ายที่คุณครูเปิดค่ะแล้ว
อ๋
ก็ทำไม่ทัน
อแต่ก็ทำไม่ทันใช่ไหมครับคือวางแผนเหมือนกันแต่ว่าเราทำไม่ทันใช่ไหมแสดงว่าตั้งแต่กลุ่มที่1จนถึงกลุ่มที่6ทุกกลุ่มวางแผนหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย มีกลุ่มไหนไม่ได้วางแผนบ้างอยากติดก็ติดอยากทำก็ทำไม่ได้วางแผนเลยมีไหมครับ มีไหมไม่มีแสดงว่าพอเราวางแผนเสร็จแล้วลูกมันเกิดอะไรขึ้นจากงานเมื่อกี้ที่เราทำกัน
สำเร็จครับ
งานที่ตั้งกองอยู่เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยครับทุกกลุ่มโดยส่วนใหญ่ตอบถูกไหมครับ เสร็จทันไหมครับ แสดงว่าเราทำสำเร็จไหมลูก เกิดจากการ ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในห้องเรียนเราเองเนี่ยเราเคยมีกิจกรรมอะไรบ้างลูกที่เกิดจากการวางแผนและประสบผลสำเร็จ
ฟุตบอล
อะไรนะครับ อะไรนะ งานกลุ่มมีนอกจากงานกลุ่มมีอะไรไหมครับ
เล่นฟุตบอลครับ
เล่นฟุตบอล
ทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดแสดงว่าการวางแผนสำคัญไหม การทำงานเป็นกลุ่มสำคัญไหม
สำคัญ
แล้วทีนี้ถ้ามันสำคัญเนี่ยครับสมมุติว่าพรุ่งนี้คุณครูบอกว่าอ้าวหนูจะต้องไปจัดการเรื่องขยะข้างล่างหนูจะจัดการกับมันยังไงครับ
แบ่งเขตกันครับ
แบ่งเขต
แบ่งกลุ่ม
แบ่งกลุ่ม วางแผนยังไง วางแผนว่าใครทำตรงไหนก่อนใช่ไหมครับ
ใครจะเอาที่โกยใครจะเป็นคนโกย
ใครจะโกยขยะใครจะกวาดขยะ
ใครลืมถังขยะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูว่าหนูน่าจะเอาเรื่องของการวางแผนและก็การทำงานเป็นทีมไปใช้ในอนาคตได้เนาะ ดังนั้นพรุ่งนี้ตอนเช้าลองทำให้ดูหน่อยสิการลงเก็บขยะตอนเช้าพวกเราใช้เอาการวางแผนเนี่ยไปบอกกับเพื่อนๆกับพี่ๆเขาหน่อยว่าใช้ยังไงโอเคไหม โอเคครับ กิจกรรมเมื่อกี้จริงๆกิจกรรมเรานะครับสิ่งที่ผมทำในห้องเรียนเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าผมอิงจากเนื้อหาเป็นตัวเล่นนะครับสาเหตุที่เราเอาการเล่นเข้ามาเอากระบวนการพวกนี้เข้ามานะครับผมเชื่อว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของเด็กเลยครับจะสังเกตจากกิจกรรมนะครับว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เป็นเด็กที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเด็กที่คนบางคนมองว่าเป็นเด็กหางแถว เขาก็เข้าร่วมกิจกรรมนะเขาก็พยายามจะช่วยนะครับนั่นเพราะว่ามันคือธรรมชาตินะครับเหมือนเขาได้เล่นอ่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันคือการเรียนเขาเข้าใจว่าการเล่นแต่จริงๆมันคือการเรียนแล้วเรื่องนี้มันก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากคือว่าบางอย่างบางเส้นทางบางเหตุการณ์นะครับ เราอาจจะต้องการเป้าหมายเหมือนกันแต่ว่าวิธีการเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกเรื่องความถนัดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นเด็กที่เรียนอ่อนหน่อยไม่สามารถบวกตัวเลขที่เป็นเลขเยอะๆได้ครับเช่นแบงค์พัน2ใบ3ใบอย่างเงี้ยบวกไม่ได้แต่เขารู้ว่าเขาบวกทีละน้อยๆได้ทีละ100 100 100 100เขาสามารถทำได้ครับมันไม่มีอะไรผิดกระบวนการที่เขาจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากผมต้องบอกว่าโอกาส ของเด็กที่นี่ มันมีความหลากหลายมากมีเด็กที่เราเรียกว่าเด็กด้อยโอกาสจริงๆนะครับเด็กพิเศษเด็กที่ไม่มีใครเอาเด็กที่เรียนอ่อนมันมีเยอะมากสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมาตลอดนะครับทั้งผมทั้งผู้บริหารแล้วก็คุณครูในโรงเรียนเราเชื่อมาตลอดว่าเจตนารมณ์ของการศึกษาคือการพัฒนาเด็กดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปปิดโอกาสเด็กกลุ่มนี้ครับไม่มีใครรับสุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นภาระของสังคมดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าเราพร้อมจะสอนครับแล้วก็เราก็ต้องลองมองประเด็นว่าถ้าเป็นเด็กกลุ่มนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะพัฒนาเขาคืออะไรไม่ได้เป็นเนื้อหาของทางวิชาการไม่ได้เป็นตัวคอนเทนต์ 100% แต่ถามว่าวิธีการปรับตัวกับสังคมปรับตัวคนอื่นการใช้ชีวิตการเอาตัวเองรอดจากสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยครับมันหลากหลายมากรวมถึงเด็กที่เป็นเด็กปกติจริงๆที่ไม่ใช่เด็กพิเศษนะครับเขาก็ควรจะต้องรู้จักความหลากหลายของสังคมว่าไม่ได้มีเฉพาะแบบเขาเท่านั้นนะในสังคมแต่มันมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาควรจะต้อง เปลี่ยนบทบาทจากผู้รับเป็นผู้ให้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งทั้งหมดที่เรากำลังทำมาก็คือว่าเราต้องการจะบอกกับทุกคนว่าการศึกษาคือการเปิดโอกาสและก็การสร้างคนพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กนะครับ สิ่งที่เราเห็นชัดมากก็คือว่าโรงเรียนบ้านฉลองเป็นโรงเรียนเดียวที่เด็กปกติกับเด็กพิเศษสามารถช่วยกันหิ้วของแล้วก็เดินจูงมือกันไปไหนมาไหนโดยที่ไม่รู้สึกเคอะเขินว่าฉันมีเพื่อนเป็นคนแบบเนี้ย ในทางกลับกันเขารู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำที่เขาได้ช่วยเพื่อนแบบเนี้ย เพราะเขาเห็นถึงความแตกต่างเขาเข้าใจในความแตกต่างระหว่างตัวเขากับคนอื่น นะครับนี่เป็นผมว่าเป็นภาพที่ตอบโจทย์ได้ชัดว่าเรื่องทักษะชีวิตเนี่ยมันมีความสำเร็จตรงนี้ครับนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นได้ชัด